เฮ้ย หนานี้ ไอ้เด็กที่เออโอ้โหไอ้เด็กเฮีย เออ เอาแล้ว ออกมา เอ็กโซเดีย ฮึบ เออ ไม่มี จั่วการ์ดปะเนี่ย จอ คงไม่ลุกมากอดคอตีเข่าหรอกนะ ลุง เออ
ไม่ขยับเลย โอ้ หวัดดี เฮ้ย ไม่เป็นไร พี่ไม่ทำร้ายหนูหรอก หนูอยากให้ช่วยไหม นี่จ้ะจับมือพี่ไว้นะ
พี่ ต้องให้คนช่วย
โทษทีนะพี่ไม่เข้าใจที่หนูพูด
พี่ต้องให้คนช่วย
ทำไมล่ะ
เขาอยู่ข้างหลังพี่
ผีเหรอ
อะไรนะ เจ้าช่วย
เอ๊ะ โอ้โห โอ้โห
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ลูกปืนกูก็ไม่มี
ไอตัวบ้านี่คงคุยด้วยไม่รู้เรื่อง
ได้พบศพตามึนมาดิ โอ้ มันน่า ไม่หนา ไม่ใช่หนา อย่าหนา อู้ เอ่อ ทางไหนอะขวาซ้าย เอ้ามันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่หนา นี่ โอ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไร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  เอามึนตานี่ ไม่ใช่หนา แตก อุ้ยขบิบขบับ มันแคบจังวะ โอ้ โห แต่ทั้งวันน่ะ บางทีมันก็เร็วไปนะ อ้าวติดโอ้ย ปามเพิงเข่าปะวะ ทางไหนวะ เปี้ยง
ตามมันอีกอะ
ว้าว ไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว สวัสดีครับ เอ้า ก็หลบได้นี่หว่า เป็นที่อะไร มอง ได้ปุ๊บตบตา อ้าวหายเฮียนี่ โอ้โหไกลไกล ไม่ใช่หนาไม่ใช่ชนะ เฮ้ยเบรกดิเฮีย ไม่ใช่หนาเอ๊ะ เอ้า โอ้ ผมไม่ได้เก่งซ้ำกึ่งเฮียหรอก
เชี่ย ไหนแล้ว
เออ หายตัว เอ๊ะ เฮ้ย หนานี้ ไอ้เด็กที่เออโอ้โหไอ้เด็กเฮีย เฮียเอ้า เด็กเฮีย เป็นที่อะไร โอ้โห เฮีย อ้าวไม่ใช่หนา ตันหนาโอ้ โหสวัสดีครับ ศูนย์ศูนย์ เออเออแสบตาปะล่ะ โอ้ แปดนัด โอ้ อ่ะ เฮ้ยมียาอยู่ <coughs> กูเข้าไปสิ เอา เอาอีกแล้ว วาบมา โอ้ย ไม่โดน ตาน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  แคบแคบ อุ้ย อุ้ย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  ห่างกัน เย่ แต่วะ
โอ้
อะไร
โอ้ให้ตายสิ โอ้ โอ้พระเจ้า เฮ้ สาวน้อย จะปลอดภัยแล้วล่ะ มันจบแล้ว
พี่แน่ใจนะ
ใช่จ้ะ พี่รับรอง ทุกอย่างเรียบร้อยดี พี่อยากให้หนูปล่อยบันไดนั่นลงมานะ
พี่ช่วยหนูตามหาแม่ได้ไหม
แม่หนูอยู่ข้างล่างนี่เหรอ
หนูคิดว่าอย่างนั้น หนูหวังว่า
ได้สิ แน่นอน พี่จะช่วยหนูเอง
ทางนี้
เดี๋ยวสิหนูหาของก่อน โอเคไปไปได้ อย่า เก็บไว้เถอะ
มันไม่ขยับ
น่าแน่ มันไม่ขยับ ท่านแน่
พี่ทำได้
เอ้า
แล้วแม่ของหนูเป็นยังไงเหรอ
แม่ทำงานที่อัมเบร่า เธอกำลังสร้างยาชนิดใหม่อยู่
อัมเบรล่าบริษัทยาชื่อดังนั่นน่ะเหรอ
แม่อยู่แต่ที่ทำงาน หนูไม่ได้เจอแม่เท่าไหร่
งั้นพี่หวังว่าหนูจะได้เจอแม่เร็วๆนี้นะ
หม่ามี้ หม่ามี้
แล้วพ่อของหนูล่ะ
พ่อ เอ่อ ทำงานกับแม่หนู แต่เขาจากไปแล้ว
ว้าวพ่อแม่พี่ก็จากไปแล้วเหมือนกันเหลือแค่พี่กับพี่ชาย
อ๋อ หนูเสียใจด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่หมายถึงเรามีอะไรที่เหมือนกันละมันเป็นเรื่องดีใช่ไหมล่ะ
โอ้กระเป๋า โอเค เซฟ ไปต่อ คือพอแค่นี้ก็ไปต่อดิ โอ้ไอ้เหี้ยหล่อทะลุหมดเลย โหลดผีปะวะ
เออเอออืมเออนี่จ้ะมาเถอะ
ทางนั้น
ฮะ
มันปิดอยู่
อ้าว พี่ก็พี่ พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้ตาบอดนะ มันปิดอยู่ โอ้โห กาดอีกเฮ้ย
ให้ตายสิ เราต้องใช้คีย์การ์ดทางนี้ นี่ช่วยพี่หน่อย
เอาดี เอาดีดี
หนูแน่ใจนะว่าทางนี้
เมื่อคราวก่อนแม่เคยพาหนูมาทางนี้
เชอรี่
หวานไหม
ฉันตามหาหนูไปซะทั่วเลยนะเชอรี่ สาวน้อยกล้าหาญที่หนีออกมาจากบ้านตัวเองอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนี่คุกเข่าลงแล้วยกมือขึ้น
พูดจริงเหรอเนี่ย
โว้โว้
คุกเข่าลง เดี๋ยวนี้
ของแท้ตัวสิ
เชอรี่มัดมือเธอซะ
ทำไมถึงทำแบบนี้
หุบปากแล้วมัดเธอซะงั้นเอางี้หนูจะมัดเธอซะตอนนี้หรือจะให้เธอตาย
แกทำแบบนี้ทำไม
ป้องกันการทำอันตรายต่อเด็กไง เชอรี่ มานี่
แกจะทำอะไรกับเธอ
ไม่ใช่ธุระของแก
ถ้าแกทำร้ายเธอแล้วก็พี่ชายฉันที่เป็นหน่วยสตาร์ฉันจะ
เออ
เชอรี่รีบมานี่
บักแอล เข้าช่วงเลยอะ
แกชื่ออะไร ชื่อของแก
แคลร์
เชอรี่ จะมากับฉันหรือว่าจะบอกลาแกซะตรงนี้ล่ะ
ก็ได้ก็ได้หนูจะไป
ก็ได้ก็ได้เซลซีได้
แต่ต้องพาหนูไปหาแม่นะ
แน่นอน
อย่าไปฟังมันนะมันบ้าไปแล้ว
โอ้ย
อย่าทำร้ายเธอนะได้โปรด
ไม่ต้องมาบอกว่าฉันจะต้องทำยังไง
หยุดนะปล่อยหนู ปล่อยหนูนะ
เห็นชัดเลยว่าไม่มีใครสอนมารยาทหนูเราต้องแก้ไขเรื่องนี้กันด่วนเลย
ฉันจัดการกันแน่ไอ้ชาติชั่ว
นี่ประตูปิดได้ด้วย What มึงรู้งานนี่ประตูละ
ขอให้ปลอดภัยนะเชอรี่
ไอ้เหี้ยตบปากกูเจอเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกู
โอเค ต้องหาคีย์การ์ดก่อน
เอ้า
แล้วค่อยไปจัดการไอ้เวรนั่น
อีการ์ดด้วย อาศัยปนิแคร์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ แล้วมึงจะหาไหนอะแคร์ สวัสดีค่ะ
นี่ต้องเป็นทางที่มันออกมาแน่ๆ
เย่
ไอ้เวรนั่นเป็นผู้การตำรวจเหรอเนี่ย
ผู้การแหละไปตบให้ผู้การหัวทิ่มเลยมึงอะ ผู้การแหละเดี๋ยวมึงตบกูปากเจอเลยไอ้เหี้ย แล้วกูจะเข้าไปไงนี้ นี่ใช้ไม่ได้ ห้ามใช้ ห้ามแกไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉัน ดีทั้งนิ่งแหมหามเอ้ย อุ้ย อุ้ย กบนี่นะ แกกู กบนี่นะลูกกระสุนก็ไม่มีด้วย ไปเลยวะ เหี้ยเอ้ย เจอกบ อุ๊ยอุ๊ย ปีเตอร์ ปีเตอร์ ไอ้เฮียนี่หาย ปีเตอร์ มันทำอะไรวะ รู้สึกมันจะเราทำอะไรวะ เฮ้ยเปิดดีไหมนะ ไม่รบกวนดีกว่านะ ขอเสียกหน่อยแล้วกันวะ ปีเตอร์ ตายไหม เหยียบอีกเหรอปีเตอร์ หายแล้วปีเตอร์ ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไปละปีเตอร์พี่ไปละ โตใจโม้เลยเอ๊ะ โอ้มันอยู่นู่น ไม่ตายเลยนะไอเด็กเหี้ย เฮ้ยมันเจอปีเตอร์ลูกกระสุนกับมี เวรกรรมเวรกรรมมา ขอประทังซ้ำจังช่วยลูกด้วย อ้าว อุ้ยห้องเก็บศพว่ะ มีอะไรไหม อือ เอาแล้ว ออกมา เอ็กโซเดีย ฮึบ เอ้ยไม่มี จั่วการ์ดปะเนี่ย ดรอ คงไม่ลุกมากอดคอตีเข่าหรอกนะ ลุง อะไรอยู่ฝั่งนู้นว่าแม่งอยู่คนละฝั่งด้วย กุญแจ โอเคได้แล้วกุญแจนะ สวัสดีครับ โอ้โหมันจะจะอะไรเนี่ย ไปละ เสียงหอยอะไรวะ ปืนลูกกระสุนตัวมี ปีเตอร์ นั่นนายเหรอปีเตอร์ ไอ้เหี้ยปีเตอร์ไอ้สัตว์ เฮ้ย เอาดี วัดกันสักหน่อยไหมล่ะปีเตอร์อะ ยิงเข้าไปเลยเลยเป้าวะ มันไม่คุ้มไง อ้าว ตายแล้ว ปีเตอร์ ลูกกระสุนก็หมดแล้วนะปีเตอร์มึงอย่ามาเยอะนะ อันนี้ยังไม่ได้ไปเลยอะ แอะ อุ๊ยเหี้ยตกใจเบิด เฮ้ย เฮ้ยเอาละ ชิบหายแล้ว นี่ไง ชิบหายแล้วของเต็ม อืม เยี่ยม